คนไทย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสี่ยงเป็นโรคกระดูกพรุน เหตุบริโภคอาหารที่มีแคลเซียมไม่เพียงพอ ซึ่งอาหารยอดฮิตนะครับในคนไทยเราปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นผัดกะเพราขนมจีนหรือว่าส้มตำนะครับเราจะเห็นได้ว่าอาหารพวกนี้เนี่ยได้รับปริมาณของแคลเซียมประมาณ สองร้อย มิลลิกรัมต่อวันเองนะครับซึ่งมันไม่พอครับต่อสารอาหารที่เราควรจะได้รับต่อวันนะครับในคนปกตินะครับควรที่จะได้รับแคลเซียมนะครับประมาณวันละ หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวันนะครับดังนั้นนะครับเราควรที่จะบริโภคนะครับแหล่งอาหารที่มีแคลเซียมนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกปลาเล็กปลาน้อยกุ้งแห้งนะครับงาดำถั่วเหลืองนะครับหรือว่าผักใบเขียวเช่นคะน้าบรอกโคลีนะครับหรือว่าปลาเช่นพวกปลาแซลมอนปลาซาดีนเป็นต้นครับทุกคนรู้ไหมครับว่ามันมีวิตามินอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยทำให้การดูดซึมแคลเซียมเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะครับวิตามินตัวนี้เนี่ยจะมันจะเป็นตัวพาเจ้าแคลเซียมเนี่ยเข้าสู่กระดูกได้ดีขึ้นนะครับและวิตามินตัวนั้นก็คือวิตามินดีนั่นเองครับหลักๆนะครับเราจะได้วิตามินดีนะครับมาจากแสงแดดครับในช่วงที่มีอัลตราไวโอเลตบีนะครับหรือเป็นช่วงประมาณ เก้าโมงถึงบ่ายสามนะครับ โดยในส่วนของอาหารนะครับก็จะได้รับปริมาณวิตามินดีเช่นกันครับแต่จะได้รับในปริมาณที่น้อยมากๆครับเช่นปลาทูน่าปลาทูปลาแซลมอนชีสเนื้อวัวเป็นต้นครับและการได้รับโปรตีนหรือคอลลาเจนที่เพียงพอนะครับก็จะกระตุ้นการหลั่งกรดในกระเพาะอาหารส่งผลทำให้การดูดซึมแคลเซียมเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นครับ